วันนี้วันที่ 6 เมษายนท่านผู้ชมนะฮะช่วงเช้าตรู่เลยทีเดียว 7 โมงเช้าเจ้าหน้าที่ตำรวจถือหมายค้นหมายจับไปพร้อมกันเลยนะแบ่งกันเป็น 2 ชุดไปที่จังหวัดนนทบุรีท่านผู้ชมนะเพื่อทำการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาได้ยินอย่างนี้โอ้มันคดีอะไรกันเนี่ยคุณทำไมมันดูใหญ่โตจังเลยตำรวจต้องไปแต่เช้าแบ่งกันเป็น 2 ชุดไปจับกุมประธานกรรมการบริหารบริษัทมังกรฟ้าหนึ่งในนั้นคือคุณแทมมังกรฟ้าชื่อง่ายๆเลยนายพัชระเมษิยาพรอายุ 31 ปีคนที่ 2 ก็เป็นกรรมการผู้มีอำนาจของบริษัทมังกรฟ้าเช่นกันนางสาวปาลดาชัยพุทธิธาดาอายุ 43 ปีตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อกล่าวหาทั้ง 4 ข้อนะมี 4 ข้อหาด้วยกันนะข้อหาที่1เนี่ยร่วมกันทุจริตโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนข้อหาที่2ครับร่วมกันประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงโดยไม่ได้จดทะเบียนประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงข้อหาที่3ร่วมกันโฆษณาโดยใช้ข้อความอันเป็นเท็จหรือความจริงที่เป็นการไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคข้อหาที่4ครับร่วมกันเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลและยังไม่ได้ออกรางวัลเกินราคาที่กำหนด4ข้อหาด้วยกันท่านผู้ชมนะซึ่งตอนเช้าเนี่ยคุณแทมก็บอกว่าผมมีแถลงข่าวนะแต่ตำรวจก็มาชิงจับซะก่อนอะไรประมาณนั้นและหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาไปที่สภ.ชัยพฤกษ์ช่วงเวลาประมาณสัก 9:30 นเนี่ยทนายอนันต์ชัยชัยเดชซึ่งเป็นทนายความของคุณแทมเนี่ยแหละนะซึ่งก็นัดกันวันนี้ว่าจะแถลงข่าวด้วยกันก็เดินทางมาที่สภ.ชัยพฤกษ์แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าณขณะนี้เนี่ยก็ได้ประกันตัวแล้วในวงเงิน 100,000 บาทและคุณแทมเนี่ยก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาคุณอนันต์ชัยยังบอกอีกว่าการขอหมายจับครั้งนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่มันเกินกว่าเหตุและบอกด้วยว่าข้อหาที่แจ้งเนี่ยเป็นข้อหาที่กระจอกมันก็ประมาณนี้แล้วคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรข้อหาแบบนี้กระจอกไหมแต่ประเด็นสำคัญคืออ้าวแล้วแพลตฟอร์มเนี่ยแพลตฟอร์มการขายออนไลน์อย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่มังกรฟ้าอันเดียวนะมันมีอีกหลายบริษัทด้วยกันคำถามต่อมาคือแล้วบริษัทอื่นจะโดนแบบนี้ด้วยไหมฮะนะก็ต้องติดตามดูแล้วกันว่าสุดท้ายมันจะเป็นเรื่องการแหย่เล่นทางโทรศัพท์จ้อจี้กันหรือเปล่าหรือมันจะเป็นจริงๆหรือมันมีอะไรในกอไผ่ติดตามดูต่อไปฮะขอบคุณครับ